สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็จะ ไปหาองค์หญิงลับแลนะครับพี่ๆนะ วันนี้เราก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับ นี่เลยพี่ๆผมเอาน้ำแล้วก็ของกินมาด้วยนะครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ยผลไม้เนี่ย ผมหาซื้อได้ยากมากนะ ถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องลงไปซื้อที่ตัวเมืองนะครับ ทุกคน เพราะว่าเราอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ย หาผลไม้กินยากอยู่นะครับ ทุกคน ก็แก้วมังกรเนี่ยยังไม่สุกเลยนะครับพี่ๆครับ นะผมก็ อยากจะมาหาองค์หญิงนะครับ แล้วก็ผมได้เตรียมสร้อยมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะไม่ใส่นะทุกคนเพราะว่าผมใส่แล้วมันรู้สึกคันๆยังไงไม่รู้นะครับ ไปทุกคนก็มีน้ำเปล่าแล้วก็มีขนมนะครับ แล้วก็มีนมเปรี้ยวด้วยนะพี่ๆนะนมเปรี้ยวเนี่ยก็ ทำมาจากผลไม้นะครับพี่ๆ FC ก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปกันเลยดีกว่า ทุกคนดูแดดดิ แดดเนี่ยดีมากเลยนะครับ ทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็มาคนเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ชวนเพื่อนติวมาด้วยนะ ก็วันนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะมาหาองค์หญิงลับแลนะครับพี่ๆ เขาน่าจะ อาการท่านเนี่ยน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้เจอเขาเนี่ยหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินไปทางนะทุกคน ถ้าเราเดินทางนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะรกนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางนี้กันดีกว่า แล้วก็มีแมลงอะไรไม่รู้นะพี่ๆนะ คือเต็มเลยอะ เกาะตามตัวผมเนี่ยเยอะมากนะครับ อากาศเนี่ย ดีมากเลยอะพี่ๆ เมื่อวานนี้นะครับผมมาเนี่ยผมพาเพื่อนติวเนี่ย มาหาน้องสาวองค์หญิงนะ ก็เจอนะทุกคน โอ้ยทุกคนเจอนกไหม นกมากินลูกทรายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นต้นทรายนะพี่ FC นะ นกเนี่ยชอบมาก แล้วก็มีกระรอกเนี่ยนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ต้องเดินไปนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ถึงแล้วนะครับพี่ ใกล้ถึงแล้วนะ เราต้องเดินระมัดระวังหน่อย ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะเจอองค์หญิงลับแลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมพาเพื่อนติวมาเนี่ยผมไม่เจอนะพี่ๆนะ ผมเจอแต่น้องสาวนะทุกคน นี่นะ ของกินที่ผมเนี่ยเตรียมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมานั่งกินกับองค์หญิงด้วยเลยนะครับ ขอให้ท่านเนี่ยได้ออกมาหาผมได้เถอะ พี่ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับ นี่เลย บริเวณนี้เลยนะที่ผมเจอองค์หญิงนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา เรียกกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่า องค์หญิงท่านเนี่ยจะออกมาหาผมหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยไม่ได้ออกมาหาผมนะเพราะว่า องค์หญิงเนี่ยน่าจะตกใจแล้วก็ น่าจะกลัวนะพี่ๆนะ นานๆทีนะผมจะเรียกองค์หญิงเนี่ยออกมาหาผมนะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยน่าเล่นน้ำมากนะครับพี่ๆ FC น้ำเนี่ยเย็นมาก นี่นะครับ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะพี่ๆ ดูแดดข้างหลังดิ แดดข้างหลังผมเนี่ยร้อนมากเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอองค์หญิงกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าผมไม่ได้เอาสร้อยมาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า ผมอาจจะไม่เจอองค์หญิงลับแลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับพี่ๆครับผมเนี่ยก็ได้นั่งรอองค์หญิงลับแลเนี่ยได้20 นาทีนะครับตอนนี้ก็เขาเนี่ยออกมาหาผมแล้วนะ ผมเนี่ยรอ ถ้าผมไม่เอาสร้อยออกมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจอเขาแน่ๆนะครับแต่ดีนะที่ผมเนี่ยได้พกสร้อยมาด้วยนะครับพี่ๆก็คือรอบนี้เนี่ย องค์หญิงเนี่ยออกมาหาผมนะน้องสาวเนี่ยไม่ได้ออกมานะครับพี่ๆ เจอไหมครับ นู่นเลยนะพี่ๆนะ ไม่รู้ในกล้องเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินเข้าไปคุยกับองค์หญิงนะครับ ว่าอาการของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับว่า ดีขึ้นยังนะครับบางทีเขาเนี่ยอาจจะขวานเสียนะครับที่โดนจับตัวไปนะครับดีนะที่เขาเนี่ยไม่เป็นไรมากนะพี่ๆนะ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไป คุยกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ จะนำของกินเนี่ยไปให้ท่านด้วยนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่า องค์หญิงเนี่ยจะกินได้หรือเปล่านะครับ นี่เลยทุกคนครับ มีนมเปรี้ยวด้วยนะทำมาจาก ผลไม้นะพี่ๆไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะกินได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ นี่ มีเย็นๆด้วยนะทุกคน แล้วก็มีขนมปังนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาเขาเลยดีกว่าครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆก็ตอนนี้ผมตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยดีกว่านะ เหมือนองค์หญิงเนี่ยจะออกมาเล่นน้ำด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันเลยดีกว่า ก็ทุกคนน้องหญิงเนี่ย ก็พี่ๆ FC ครับ เมื่อกี้นะ ผมก็ได้นั่งคุยกับองค์หญิงนะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยป้อนขนมผมด้วยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวท่านเนี่ยต้องมานั่งกับผมได้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับเข้าเมืองแล้วแหละเพราะว่า พ่อของท่านเนี่ยไม่ให้ผมเนี่ย ไม่ใช่ดิคือไม่ให้องค์หญิงเนี่ยออกมานานเกินนะครับกลัวว่าจะเป็นอันตรายเหมือนเขาก่อนนะพี่ๆนะ เดี๋ยวองค์หญิงเนี่ยก็ต้องกลับเข้าเมืองแล้วนะครับ เพราะว่าองค์หญิงเนี่ยออกมาหาผมได้แป๊บเดียวนะพี่ๆนะ อันนี้ท่านก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะ ก็คนนี้เนี่ยคือ พี่สาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับท่าน ท่านบ๊ายบายผมด้วยนะพี่ๆนะ เฮ้ยพี่ๆท่านกลับไปแล้วนะครับ ก็ นานๆเนี่ยผมจะมาเที่ยวหาเขานะพี่ๆ FC นะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ รอบนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยออกมาคนเดียวนะทุกคน ท่านก็กลับเข้าเมืองแล้วนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยออกมานานไม่ได้นะพี่ๆเพราะว่า จะโดนพ่อเนี่ยด่าเอานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ฝนเนี่ยเหมือนจะตกด้วยนะทุกคน ฝนเนี่ยจะตกแล้วนะ ท้องฟ้าเนี่ยมามืดแล้วนะครับ ก็ที่แรกเนี่ยผมเนี่ยจะชวนเขาเนี่ยเล่นน้ำแล้วนะครับแต่ว่า องค์หญิงเนี่ยต้องรีบกลับนะครับพี่ FC เลยเล่นน้ำไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสก็ค่อยมานั่งเล่นน้ำกับท่านนะครับทุกคน ก็ต้องบอกพี่เลยนะครับว่า ผมเนี่ยไม่ได้มาจีบนะครับผมแค่อยากจะมาเป็นมิตรหรือว่ามาเป็นเพื่อนกับเขานะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีครอบครัวแล้วนะครับทุกคน ก็ ไม่ดราม่าผมนะทุกคนนะก็ผมก็อยากจะแบบนำของกินมาให้ท่านนะครับผม เพราะว่าท่านเนี่ยยังไม่อยากมีแฟนด้วยนะครับ ก็ อยู่แบบ เป็นมิตรกันดีกว่าเนาะทุกคน ก็ที่แรกเนี่ยผมตั้งใจที่จะมาเล่นน้ำด้วยนะแต่ว่า บรรยากาศตอนนี้เนี่ย ไม่เต็มใจให้ผมเนี่ยเล่นน้ำเลยนะครับพี่ๆมามืดตึ๊บเลยนะทุกคนนะ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอล้างไม้ล้างมือก่อนนะครับ รู้สึกว่าร้อนนะพี่ๆตอนนี้ผมรู้สึกร้อน อบอ้าวมากเลยนะครับ อากาศแบบนี้เหมือนเห็ดจะขึ้นเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาล้างหน้าก่อนนะครับพี่ๆตอนนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ฝนรู้สึกว่าเริ่มมาแล้วนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยมามืดๆแล้วนะพี่ๆครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้พาเพื่อนติวเนี่ย ได้มาหาน้องสาวองค์หญิงนะ แต่ว่าวันนี้ผมก็อยากจะมาหา องค์หญิงลับแลแล้วก็ได้น้ำของกินเนี่ยมาให้ท่านด้วยนะครับไม่รู้ว่านมเปรี้ยวเนี่ยท่านจะกินได้หรือเปล่านะบางทีอาจจะ ทำมาจากนมวัวนะครับพี่ๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีผลไม้เนี่ยผสมด้วยนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าท่านจะกินได้หรือเปล่าถ้าท่านกินไม่ได้ท่านก็คงน่าจะแบบ น่าจะไม่กินนะครับทุกคนเพราะว่าถ้ามีพวก เนื้อสัตว์หรือว่านมวัวอะไรประมาณเนี้ยน่าจะกินไม่ได้นะทุกคน ก็โอเคครับพี่ๆก็คลิปนี้เนี่ยก็ตั้งใจจะมาหาองค์หญิงนะครับก็ องค์หญิงเนี่ยยังไม่อยากมีใครนะครับ นะอีกอย่างนะครับทุกคนครับผมเนี่ยก็มีครอบครัวแล้วนะก็ไม่ดราม่าผมนะครับพี่ๆก็อยากจะมาเป็นแบบ เป็นเพื่อนกับองค์หญิงนะครับก็คอยมาเที่ยวหาองค์หญิงนำของกินเนี่ยมาให้ท่านนะครับ แล้วก็มี PFC เนี่ยส่งผ้าถุงมาด้วยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาให้องค์หญิงนะทุกคนวันนี้นะคือผมรีบขึ้นมาก็ เลยลืมนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคยังไงเนี่ยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปทุกคน